ก็สวัสดีให้อยู่ผม joker515 นะครับผม วันนี้ก็อยู่กับไอเทมใหม่นะครับ ซึ่งมันมีเทคนิคที่ตีตัวไหนก็ได้ในใน map นะครับ ผมก็เลยเอาไปลองทำดูนะ ก็คือมันจะมีสี่ map ด้วยกันเกมนี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ดูเต็มทั้งสี่ map ดูแบบนิดๆหน่อยๆรวมๆกันนะครับ คือเกมแรกเนี่ยเล่นนะครับ ใช้ได้แต่ว่ามันมีให้ดูประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้น แมตช์ที่สองผมก็ไปชวนนนเน่เล่น <laughs> ฝ่ายตรงข้ามคอนก่อน แมตช์ที่สามก็ได้อยู่ มีดู สามสี่ ฉากนะครับ และแมตช์ที่สี่โอ้โห สุดเศร้าเลยนะ ก็ต้องดูไปทีละแมตช์ละกันนะครับผม อ่ะโอเคครับผมก็กลับเข้าสู่เกมนะครับ อันนี้เป็น replay แต่ว่าแมตช์นี้เนี่ยมันมีบางอันนะที่ที่ผมอัดสดไปด้วยนะครับ แต่ว่าลืมเปิดไมค์อาจจะสลับภาพไปมาได้นะครับผม อ่าปากกันติไป
My puppet
ตอนนี้มีคิมีจอเกาะนะครับ ได้ rune double นะครับผม แล้วก็มี skill item ใหม่นะ
Crush them like dolls.
มาใช้งานตีอ่ามี double มีคีมีจอเกาะมึงตายแน่ engineer จึ๊กจึ๊กจึ๊กอีกทีเดียว
We will toy with them.
ไอ้เหี้ยมันกดเขียว ก่อน
Pull their strings.
ไอ้เวน คือมัน fail อะ fail fail ซ้ำ fail ซ้อนมาก คือความยากของมันอะเวลาเราปักหุ่นอีกาใช่ไหม ถ้าเผลอไปลั่นทีนึงอะหุ่นแตกใช้งานไม่ได้
My puppet is ready.
ก็ก็ fail ไปนะครับ แล้วรี skill เนี่ย cooldown โคตรนานนะครับ cooldown นานมากนะ เออ อาจจะเป็นเพราะว่าเราใช้ ulti ด้วยนะครับ cooldown เลยมันติดนานนะ
Hellborn.
ก็สายนี้ก็คือมันจะตีได้สี่ทีนะครับ ตรงไหนก็ได้ของแผนที่ แต่สี่ทีเนี่ย มันมันเพียงพอนะ มันตายนะ เออ ถ้าเกาะจอเกาะคีเนี่ย แต่ถ้ามีดูมเนี่ยอาจจะตายแน่นอน แต่สี่ทีไม่พอที่จะตายนะครับ อืมอ่ะก็ดูไปกับแผนการโง่ๆ ตอนนี้ลิงออกดูมนะครับ ก็คือลิงมันจะออกดูมไหมผมเก็บนะครับ <laughs> แต่มันไม่รู้ว่าถ้าไอคีปตีเนี่ย เออดูไม่ตกนะครับมันก็เลยยังอยู่กับมันอยู่นะ
Crush them like dolls.
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ
The show must go on.
ulti ของปั๊ปเป็ดเนี่ย ถ้าปักตรงไหนก็ตามนะครับ มันจะอยู่ตลอดอยู่ถาวร จนกว่าจะมีใครมาตีหุ่นแตกนะครับ แน่นอนว่าคีปเนี่ย ไม่เดินหนีหุ่นหรอกครับ มันก็จะอยู่ตลอดนะ อ่า cooldown นาน ถ้าออกกิมมออาจจะดีขึ้น เพราะว่าปั๊ปเป็ดสาย
My puppet
สาย INT อยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นกิมมอฮาคอนเนี่ย ก็อาจจะได้อยู่ เพราะว่ากิมมอก็ลด cooldown นะครับ จะใช้ได้ได้ดีขึ้น แล้วก็ปั๊ปเป็ดเป็นสาย INT กิมมอได้ INT เยอะ ก็ damage อาจจะเยอะนะครับผม แต่ว่าอันนี้ผมเล่นเป็นสายเจาะเกาะ critical แทนนะ
You muppet!
เพราะว่าเราทำเทคนิคได้แต่เราอาจจะแพ้ถ้ามันเล่นม่วงๆนะ <laughs> เออ อันนี้ลิงมันโหดนะครับ ก็เลย ก็เลยได้อยู่นะครับ ลิงคิวไปยี่สิบห้านะ เออ แล้วก็ไอ้เก้าสิบห้ามัน หลุด
We will toy with
ลิงมันโหดก็เลย ก็เลยเล่นได้นะครับ เกมนำเกมตามอย่าเล่นนะ พีเดก็ฟาร์มโลกเลิมพีเดเกิดเหมือนกัน <laughs> ยังไงครับผม ตีไป เฮ้ยเลบานอนี่ครับ skill สองเกาหัวไป แล้ว ulti ตีตีโอ้ยแล้วที่มันตีพอดีเดี๋ยววะ ไม่เรา ulti ไม่เข้าเลย อืมพีเดเอาว่ะพีเดเอาเรื่องพีเดเอาเรื่องอ่าตายครับผม
Toy with them.
ไอ เฮ้ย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 ตาย <laughs> ไอเทมรี skill ว่ะปั๊บเป็ดมันก็เล่นมันออกได้ไม่ใช่หรอวะแบบว่ามันตีสองทีอะ แต่ว่าเขาไม่นิยมอะส่วนไอไอเทมใหม่ธนูใหม่นะ เอาจริงๆจังๆเลยนะมันแบบ มันต้องกดกดใส่ก็คือเอฟเฟกต์ของมันเนี่ยถ้าเรากดใส่ใช่ไหมมันจะตีได้สี่ครั้งไม่ไม่จำกัดระยะก็คือศัตรูหนีให้ตายอ่ะเราก็ตีได้อยู่ดีแต่เงื่อนไขก็คือเราต้องเห็นตัวด้วยนะครับไม่เห็นตัวเราตีไม่ได้นะศัตรูหนีไป dark map คือจบนะ เหมือนไม่ค่อยไม่ค่อย work เอาจริงอันนี้ผมไม่รู้ใครใช้ดีไม่ดีไม่รู้แต่เล่นเองอ่ะ carry เราแบบออกอันนี้มามัน ไม่ค่อยคุ้มมาอย่างนี้ดีกว่าเรียกว่าไม่ค่อยคุ้มดีกว่า นะครับแต่จะใครออกก็จะออกก็แล้วแต่บางทีเราอาจจะแบบเป็นตัวที่อยากจะปลดนูอะไรเงี้ยก็อาจจะออกมาได้นะครับมันก็ได้ความเร็วอยู่นะ ความเร็วสามสิบนะครับแล้วก็ได้ เอ จี นะครับแพ้ <laughs> จะแพ้ก็แบบนี้ เออมีดูสามแมตช์นะสามแมตช์อันนี้คือแมตช์ที่ผมเล่นเองคนเดียวนะ แล้วต่อไปก็จะเป็นแมตช์ที่เล่นกันนนนี่นะแล้วก็แมตช์สุดท้ายที่เล่นคนเดียวแล้วก็ เศร้าๆนิดนึงดูให้จบนะแมตช์สุดท้ายนี่แบบ เรื่องเศร้าเลย <laughs> โอเคครับผมเกิดมาแล้ว ขวาแบงล่าง มาเอาเอาลิงลิงลิงอ้าวลิงตายดูมตกครับผมแล้วกีเนกโอ้โหตายด้วยครับนี่แหละครับผม
We will.
อ่า ลิงดูมตกนะครับได้ดูมลิงพอดี โอเครู้เรื่องมีดูมนี่ตายแน่นอน <laughs> เนี่ยดูม ดูมคิ จักเกราะนะครับผม
The show begins.
ใครจะไปล่อนะครับปับเป็ด ใครจะเป็นผู้สังเวย <laughs> มันใช้ยากเว้ยมันห้ามตีมันมันตีได้สี่ทีถ้าเราลั่นตีหุ่นหนึ่งทีเนี่ยหุ่นหายก็คือใช้ครั้งที่สองไม่ได้ หรือว่าเราไปตีหุ่นตีอะไรก่อนเนี่ยที่เหลือมันก็จะโดนน้อยลงนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า ใช้ยากแต่แพทหน้าเขาว่าจะแก้ แพทหน้าแก้แน่แต่ว่าก็จะอัปเดตแพทโอ้โห ไม่สี่ก็แปดเดือนไปเลยดูครับ จึ๊ก เนี่ยลั่นได้ทีเดียวแล้วแบบมันเข้า dark map ไปก่อนอะ เบะ <laughs> ทีเดียวไอ้เหี้ย จุกจุกดีเออจุกเสียด คือ มัน dark map ไปก่อนนะมองไม่เห็นตัวก็เลยได้ได้หัวทีเดียวนะครับผมเป็นไงเป็นไง
We will them.
แล้วมันสามารถตีบ้านได้ด้วยนะครับ ขอให้เราเห็นบ้านเนี่ย มันสามารถลอยบ้านได้ด้วยนะ ความเกรียนของมันไม่ได้แค่ฮีโร่แค่ลอยบ้านนะครับ
The show begins.
ถ้าเราปักวอร์ดและเห็นบ้านอย่างนี้ได้นะครับ เราก็ลอยบ้านได้นะครับผม โอเค อีกสิบวิ ถ้าไม่ใช้ ulti นะ รี skill cooldown ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่ใช้ ulti cooldown แม่งนานไอสัตว์ ถ้าแค่ธนูกับรี skill น้อยนะครับผม โอเคครับ ดูนะครับ
For the Hellborn.
ดู ดูโอเค รอบนี้ไม่พลาด จัดไปเร็ววันโน มาแล้วสี่ที ตายไม่ตายครับ ตายไม่ตาย ตายไม่ตาย หนึ่ง สอง สาม อ้าว สามทีก็มีเหลืองแล้วนะครับผม เป็นไงฮะ
My bound by my strings.
เนี่ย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 นิ่งๆเลยเนี่ย เออเออ เร็วนอเร็วนอนิ่งๆเลยเนี่ย เร็ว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 ก่อนมันจะเดิน
Dolls.
เออ บึ้มบึ้มบึ้ม วู้
The show begins.
เกินไปเปล่าเกินไปเปล่า
เออ ลงคลิปแล้วเนี่ยจ็อกเกอร์ลงคลิปแล้วเนี่ยโหจบแล้ว แจ๋ว ให้เครดิตลิงด้วยลิงให้ดาบทอง
The show must go on.
สุดยอดสุดยอด
อ่านี่ก็เป็นเกมที่สองนะครับ ผมเล่นกับนนเน่นะ อันนี้ผมเล่นทาโร่นะครับ นนเน่เล่นปัปเป็ดนะครับ ก็คือสามารถใช้ได้ทั้ง กี่ตัวก็ได้นะ แต่ว่า <laughs> เนี่ยไปลั่นตีนะครับ ก็เลยออกไปแค่สามทีนะครับ เบ๊ะเบ๊ะอ่าตายนะครับ ทาโร่ก็ได้อยู่ อันติมันติด critical เยอะนะครับ แค่มี damage หนักๆนะครับ ก็ได้แล้ว สองตัวตายแน่นอนตัวละสี่ที สองตัวแปดทีนะครับ
Bow before me. You and I are gonna be real good.
อ่ะนี่ก็อีกหนึ่งวอลนะครับ โอเค อ้าวตีไปทีนึงอ่าสองสามสี่อ่าผมก็กดมั่งนะครับ มาตี สี่ทีนะครับโคนอสเบะเบะเบะโอ้โหตายครับผม อ้าวยังไงป๊อปเป็ดปินซูม ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มากันกี่คนครับ
โอ้โหอีดอก เนี่ย
เอออีไต
เฮ้ยมึงเลิกให้กูก่อนทีนึงได้ปะกูกำลังคิดไม่ออกกูจะเล่นอะไร อ๋อสุดยอดเลยค่ะข้าวเหนียว
อีไตอีไต
สุด
come on <laughs> มา ดี เอ็มซี
ๆอีฟ้ามึงอย่ายอมไอ้เหี้ยอย่ายอม
โอ้ยสาววันเลยวะ
อีฟ้าไม่ได้วิสเลไปเมือง
มากันสี่คนเลยเหรอครับ ถ้าผมไก่อย่าว่าผมนะครับ <laughs> เอ่ออ่ะเอา
The
ขอพ่อ
ไอเทมใหม่ดีกว่า
show must go on.
ขอพ่อขอพ่อ
พิมพ์ก่อน
ไอสัตว์
อ้าวเธอก็อยากไปทำงาน
เอาเป็ด เอาเป็ดกลางเอาเป็ดกูกลางกูกลางไปเล่นบนเลย
มาเอา
เธอเธอไม่อยากมาอยู่กับเราหรอ
<laughs> เดวโวกลางอ๋อ
อ่ะเราเร็วมาฆ่ามันก่อนเร็ว
เฮ้ยบ้านหายสองอันเลยอ่ะใครเอาวานไปอ่ะ
My puppet is
โอ้ยอีดอก
เร็วมาฆ่ามันก่อน
ready.
กูออกของผิด
เอาเลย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  เอาเลย
Crush them like dolls. Bound by my strings.
ตาไหนอีกทีปะ
Dance, you muppets!
สวย
อ๋อ
แจม
We will toy with them.
สวยอยู่แล้ว
นี่เราสวยอยู่แล้วมากันกี่คนละครับผม
เรามากันสี่คนค่ะ
มา
มากันทีมสี่เหรอครับ
มาแปดอ่ะมาแปดนายไหวเปล่า
ไหว
อืมนายไหวปะนายคิดว่า
สิบก็ไหวฮะ
The show begins.
นายคิดว่าบันเดอร์นายดีเหรอ
อะไรนะ
หอยเราคมมากเลย
อะไรคมครับ
อะไรนะ
อวยอวยคม
อุ้ย
<laughs>
The show must go on.
เราชอบกิน หมูนะหมูกระโจก
โจ๊กไหนอะ
เฮ้ย เสียงเสียงอ๋อเสียงเหมือนกับว่าโจ๊กเกอร์ที่ว่ามันอ่านเอาคลิปวิดีโอไปลงใน YouTube เลยเธอว่าไหม
ใช่เหรอเสียงคล้ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เลยกูว่าใช่แน่ๆกูดูอยู่
For the Hellborn!
ใช่เลยเหรอดูคลิปไหนเหรอเธอ
แอปแอปแอปก่อนว่าดูอยู่
กูตอแหลจังวะอีเหมียว
กูชอบอะไรที่แบบความความเสี่ยง
ไม่ตอนแรก
ฉันเข้าไปดูนะไม่ไม่ไม่ที่ว่าเป็นเต่าแบบว่าเอาเต่าเล่นโหดๆไปลงไง
เต่าไหนอะ
กูว่าใช่ค่ะกูว่าใช่แน่
ไม่ใช่เราไม่เล่นนาน
We will
ใช่
แล้ว
toy with them.
ใช่ค่ะ
เราจะโกหก
ตี
เราไม่ค่อย
เธอทำไ
เทียบหน้ากูเลย
ดู
ม
ว่าใช่
เราขอเฟซหน่อยเราขอดูเฟซหน่อย
เฟซอะไรครับ
My puppet
ใช่เลยใช่ค่ะไม่ไม่ใช่ใช่แน่นอนกูว่าเมื่อวานกู
is ready.
ไม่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 
อ่ะอีดอกสรุปใช่หรือ
เพิ่งดู
เสลอเสลอรู้ดีอีดอกเหมียวว่า
ไม่ใช่
กูดูเมื่อวานเองนะมึงกูไปดูอ่านเขาเล่นนินจาน่ะ
เออ
แล้ว
เออ
อะไร
เขาโหด
บอก
มึงไปดูอะไรเขา
เปล่าวะ
เฮ้ยมันระเบิด
ดูในช่องเขาน่ะ
Bound by my
เขาโหดไหมอ่ะ
ไปดู เขาหรอ
strings. Crush them like dolls.
กูจำเสียงได้
แล้วแล้วเขาโหดไหมอ่ะ
เออชอบอีดอกจำแม่น
เขา
<laughs> แต่
ไม่
โหด
เกลียน
ไม่ได้
ไหมถาม
เกลียนไม่ลงเลยกู
ไม่ใช่แกเล่นไงเป็นแกไปเอาคลิปคนอื่นมาลงไง
My puppet
อ๋อ
อ้าว
เราไปก๊อปก๊อป
is
มึงกำลัง
คลิปคนอื่นมา
ready.
บอกเขากากเหรอเกินไปปะ
ลงใช่ไหม
Attack while they're strong arm.
เกินไปปะ เออเขาใหญ่ไหม
อีดอกทุเรศมากน่าเกลียดกับผู้ชายอ่ะกูไม่เคยนะมึง
อะไรนะ อะไรใหญ่ไหม ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่าไข่น่ารักกันนะ
Bound by my
หมายถึงใจอะใหญ่ไหมใจใหญ่ไหม
ใหญ
เอ่อ
ถามใจใหญ่
ใหญ่ดิ
ทันเดอร์ไปล่าง ได้หลุมจริง
ตอนนี้เราออกดูมได้ไหมเธอ
มึงตีมันอะ มึงตีหน่อยเถอะอี
ขอขอได้ปะขอได้ปะ
ได้
We will toy with them.
เอาหัวมากดก่อนเด อ่าไม่เป็นไร
เอาไม่ทันแล้วเพื่อนโทษ
เฮ้ยมาด่านายอะมาด่านายอยู่ใน Discord อะ
ใครด่า
เขาไม่
Bound by my string.
เนี่ยเนี่ยไอเดวอยอ้วน
ค่อยเกินไป
เดโวด่า
เปล่า
For the
เออเขาไม่
ไม่มีไม่มี
Hellborn!
เราไม่ใช่คนที่ฟ้อง
ไม่มีใครด่าหรอก
อีเนี่ยมันชอบเข้าข้างผู้ชายนะอีเหมียวเนี่ยนะ
<laughs>
My puppet
กูไม่ได้มีปีกนะ
มาเดใจ
is ready.
อะไรนะ เธอแบกกันด้วยนะเราไม่เล่นนานแล้วประมาณสามปีได้
อีเนี่ยบอกว่าวานนี้เพิ่งดูอยู่มาตรงสามปีอะ
มากูยังไม่ได้อัพปีกไงกูบอกไงว่ายังไม่ได้อัพปีก
เออเออไม่เป็นไรหรอก
We will toy with them.
มึงต้องอยู่ข้างๆกูนะอีเหมียว เดี๋ยวกูให้ลูกอมเนี่ย
เดี๋ยวเราไปซับให้เธอเองเอาไหม
โอ้ยฉันชอบเสียงนางอะเนาะ
เสียงใครเสียงเราอะ
เฮ้ย
ใจอ่อนหมดเลย
My puppet
เฮ้ย
เดี๋ยวไม่ทำอะไร
is
น้ำเดินเลยเห
เลยนะ
ready.
รอ น้ำเดินเลยป้าฮัลโหลเฮ้ยเป็นเหมียว
อ่ะก็
ฉันเพิ่งดูเมื่อวานเอง
ได้อยู่นะ
กูว่านะยายแม่งดูเมื่อวานนี้ก็คือติ้ว
หล่อป่ะ เนี่ย
ใครบ้าคนไหนรอ
Bound by my
ไม่ไม่เคยเห็นหน้าแต่ว่ากูไปดูคลิปเขาบ่อยมาก
โอ้ยแต่เขารวยนะเขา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 ซื้อบ้านนะเขาก็ทำแบบนี่กูไม่ได้ดูหรอกแต่กูดูผ่าน
หล่อถ้าเกิดเขาไม่หล่อกูจะไม่คุย
แต่ว่าไอ้ไอ้
เฮ้ยดูดู
เออไม่ดู
ประยุทธ์ที่ว่า
คลิปรีวิวบ้านได้เหรอแต่เรานี่เยอะนะ
ตอแหลอีดอก
Puppet is ready.
ไอ้ประยุทธ์ที่ว่าแกเอาไปลงในช่องอ่ะแกมันเล่นโกเกียนจริงๆเนาะประยุทธ์อ่ะเนาะ
อ๋อ
You muppets!
คนที่ช่องโจ๊กเกอร์เอาไปลงอ่ะ
ชื่อนายกกันเหรอ
นายกประยุทธ์น่ะหน้าเห็นไหมล่ะ
อุ๊ย
อ๋อ
แอป
We will toy with them.
แอปถามเห็นไหมเขายอมรับแล้วว่าใช่
ไม่ใช่
อีเหมียวมึงทำที่อะไรบ้างเหอะอีนี่คุยแต่แบบผู้ชาย
เอออีอย่างนี้ความจำดีนะอีดอกแต่โอเมก้าสามเยอะ
ทันเดอร์ไปล่าง
มันใบ้กู
For the Hellborn.
คุยคุยอย่างเดียวอีเหี้ย
มือมันใบกูพันเดอร์ก็ผ่ากูจะให้กูทำยังไงเอา
โอ๊ยตันไม่โดนนะ
เฮ้ยระเบิดระเบิดบิเล่ระเบิดระเบิดมาแล้ว เฮ้ยบิเล่เอาเปล่า เอาเปล่า
That's your
เอาเปล่า
เอาโอ๊ย
เอาเอาเดี๋ยวไปเอาด้วยเดี๋ยวไปเอา
อุ้ย อุ้ย
ประเด็นคืออะไรบ้างมันมาสามเธอ
ใช่มันแก๊งอ่ะโถไม่งั้นเราเก็บได้สองเลย
เออกำลังบอกเดโวไม่ทำ
กูก็โดน
ไอเดโวไม่ทำเหี้ยอะไรเลยเหี้ยเดโว
กูก็โดนเมื่อกี้
ทำไมอ่ะคาเบียดอยู่ไม่เห็นเหรอ
เนี่ยเนี่ยพวก
เดือคาเบียดอยู่เห็นไหมเนี่ย
เนี่ยพวกมึงอ่ะเวลาแบบคุยนะอีอีพวกนี้นะมันแบบ
My puppet is ready.
เพื่อนกูชัดๆนะแต่แบบมันไม่เคยเข้าข้างกู
เธอให้ไม่มีสมาธิ
Crush them like dolls.
อ๋อคุยกันไม่มีสมาธิหรอ โทษทีโทษที
อืมคุยกับผู้ชายหล่อๆทีไรแบบว่าใจสั่น
นี่ เธอรู้ได้ไงเรา หล่อละ
Show must go on.
เธอเคยเห็นเราหล่อ
เราไม่รู้ว่าเธอหล่อหรอกเราแค่เราอยากได้เธอเพราะเราก็สวย
อ๋อโอเค
อีไทยมันบอกมึงล้านอ่ะเฮียมันอยู่ในดีใจ กูไม่ได้ฟ้องหรอกนะ
เออ
Attack while they're stronger.
กูไม่ใช่เป็นคนขี้ฟ้อง
We will toy with them.
เออพูดเด็กตัวดี
ฟ้องว่าไง หายหาย
บอกว่าเราอ่อย
อะไรนะ
หายซี่หายซี่เอ้ยหายหายหมด มาช่วยแล้วเรามาช่วยแล้วเธอ เอามันเอามันเอามันโอ้โหไม่ไหวว่ะห้าตัว
Attack while they're stronger.
สวย ว่าไหนไหนเธอก็น่าจะไม่รอดแล้วมาเอามันเลยก็ได้ ทีเดียวสวย
ขอบคุณค่ะรู้ตัวอยู่แล้ว
สวยสวยอย่างงี้มีมีผัวยังจ๊ะ
My
มีแล้ว
น่า
puppet
มีแล้ว
กลัว
is ready.
หัวหัวลื่นสบู่ตายแล้วก็คือ
เรา
อ๋อแฟนเล่นเดโว
ไป
ไม่ไม่อันนั้นอันนั้นอันนั้นเด็กข้าวส้นตีนอ่ะ
ใช่โอเค อ๋อ
เกินไปเปล่าเกินไปเปล่า
The show begins.
บันทึกเสียงเอาไว้แก๊ป
เอามันเอามัน
พวกมึงเนี่ยนะ
เอ้ยเดโวว่าวอ่ะเธอเดโวว่าวอ่ะ
เอามันเอามันเอามัน
เฮ้ยปอมตีว่ะ
Bound by my strings.
ตายแล้วเร็ว
For the Hellborn.
ตึงไปแล้ว
เก่งเก่ง
เฮ้ยวิเล่ช่วยด้วยวิเล่วิเล่
อ่าคุณดูมันจะจบยังไงอีเดโอมันไม่มีอะไรเลยเธอ
เอาละ
We will toy with them.
ลองไว้ ก่อน เธอเธอ
จริง
เราขอใช้บั๊กได้ปะ
บักอะไรอ่ะ
อ่ะแล้วแต่
Muppet!
บั๊กว่าแหลมอะครับแบบวันลักอะ
หืม
ยิ้ว
The show begins.
เธอจะเล่นมุกอะไรอ่ะ
ไม่ได้เหรอ
เฮียหมูห้าบาทหมูห้าบาทสิบบาท
ไม่เธอไม่ เธอไม่ต้องเล่นหรอ้กมุกอะเราชอบแบบสด
โอ แต่เรามีอยู่ประมาณสี่เม็ดนะ
เจวิลเจ
ๆหืม
เรามีมุกอยู่สี่เม็ดอะ เหลืออีกสามเม็ดยังไม่เล่นให้ดูเลยอะ
ได้สิ
We will toy with them.
มุกมันเชยแกเอาแคปซูลได้ไหมอ่ะ
ได้
เฮียไปส่งกระบอกเลย
<laughs> แมปมืด ข้างบน อะไม่ไหว
Bound by my strings.
เอาล่างก่อนไหม
เราไม่ขอมุกได้ไหมเราขอเป็นหนามได้ปะ
มีมีมีอยู่น้ำอะ มันจะเป็นฟองน้ำยักษ์ๆใช่ไหมล่ะ
อยากได้แบบต้นกระบองเพชรอ่ะ
ที่จะแดงเลยนะ
เจเจเดินไปเกี่ยวมันเลย
My puppet is ready.
เดี๋ยวโวเอาเดี๋ยวโว ฮุกมา ฮุกเลย แจม ตีนี่ช่วยตีเสานี่เออวิเลทำดี ตอนงี้ดิ ใส่ใส่ ไสยศาสตร์
เราอะใส่ใส่อยู่แล้วถามเราแบบอมชมพูเนี่ยนะเธอไม่อยากเห็นหรอ
จริงวะเนี่ย
จริงดิ
My puppet is ready.
เฮียความคันมึงนี่คือที่หนึ่งเลยอ่ะ
อะไรนะ
ไม่กูต้องขายของก่อนช่วงนี้
โอ้โห กดรีเจนอู้ ไอ้ควาย
อ๋อ
ไอ้หน้าไอ้หน้าหี
เกินไปอ่ะเปล่า
อะไรหมีหมีอะไรหมีหมี
Bound by my strings.
หน้าหมีภู
อ๋อนะหมี
ถ้าเดี๋ยวกลางบวกกลางแหละ
เอากลางเอากลาง
My puppet
ให้เม่นเดินนำให้เม่นเดินนำ
โอ้โหมีแครี่ตัวเดียวเองเหรอเรารู้สึกว่า <laughs> ความคาดหวังจะอยู่กับเราไหมเนี่ย
นี่ไงเจเจเดินเห็นป่ะเจเจเข้าดิเข้าเข้าเข้า
เฮ้ย
อุ้ย
เอ้ยว้าวอ่ะ
ว้ายระเบิด
We will toy with them.
Engineer Engineer
โอ้โอ้ย
โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
โอ้โห
โอ้ย
คนแรง
ไม่ไหว
ไม่ใช่พลอยมึงวิ่งชนในนี่พอดีเว้ยมันปลดปีกอีเสามันอะ
skill มันเยอะมากมาก
The show.
เฮ้ยสวยด้วยวะ แจม thank you
My puppet is ready.
เราไม่ได้จะให้จริงๆนะเราแค่ใส่เล่นๆ
เอาเหรอขอโทษเอ้ย เราก็หลงดีใจ เฮ้ยเฮ้ยเดโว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 
We will toy with them.
วิเล เร็ว สวยไม่รัดไม่รัดเขาเรียกว่าการทำ damage ครั้งสุดท้าย
เดโวระวังทันเดอร์อันตีนะ
โอ้ยฉันเป็นนางฟ้าเหรออรุณสวัสดิ์นางฟ้า
The show begins.
เป็นเหี้ยอะไรพาไปกู นายออกวิน
The show must go on.
วอล์กเนี่ยมันได้ฆ่าซันเดอร์แล้วนะปกติ ไม่ออกของกระโหลกมากเลย
อะไรนะ <laughs> ใจเย็นดี เนี่ยพอได้หาคอนปุ๊บโหดเลย
นายแบบ นายแบบเล่นนายไม่น่าไปทำคลิปนะเว้ยนายทำคลิปมานายไม่ได้ไปศึกษาหาความรู้บ้างเลยเหรอวะ
รู้รู้ ให้ออกอะไรให้ออกวินวอล์กอะ
ว่าแบบ
Toy with them.
ว่า วินวอล์กมันแบบสามารถแบบรถชนแบบเออไปไปหลอยหลัง
อ๋อ
ไม่ต้องให้คนอื่นเขาเข้าอะไรเงี้ยนายแบบทำคลิปจริงปะเนี่ย มึงใช่โจ๊กเกอร์ปะเนี่ย
ก็บอกเราไม่ใช่
ใช่
เธอก็ไม่เชื่อบอกเราไม่ใช่เสียงคล้ายเฉย
ใช่คนที่กูดู ใช่คนที่กู
The show must go on.
ใช่คนที่กูดูทุกวันปะเนี่ยไอ้เหี้ย กูไม่สนับสนุนกูอัน unfollow อะ
โอ้โหรู้สึกผิดเลย ขอโทษ เราเล่นไม่เก่ง เราดูเน้นเล่นอย่างเดียวไง
The show begins.
กูภาษาแบบมีห้าหก ไอ ดี นะ YouTube นะ
โอ้โอ้โหรู้สึกผิดเลย โทษทีโทษที
โอ้ยมันไปเอาอีกแล้ว
The show must go on.
กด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 
กูไม่ได้ว่ะโดนดังเคนด้วยปิงทำอะไรไม่ได้
มึง มึงถ้ากดตีอ่ะมึงควรเล่นแบบตัวที่ถนัดอ่ะไอ้เหี้ยมึงไม่ใช่แบบเล่นฮีโร่ตามใจฉันกูไม่เคยเล่นฮีโร่ตามใจฉันสักที
Bound by my string.
ไอ้เหี้ยเล่นกะจะเอาชนะแบบแต่แบบเล่นฮีโร่แบบโอ้โหคือมึงเล่นบีฟเล่มาแล้วมึงเลือกพามาอีกกูก็งงเหมือนกัน เอามาแค่ตัวเดียวก็พอไอ้เหี้ย ไอ้ฟ้ามันไม่ค่อยเก่งอ่ะมันตันไม่ค่อยแม่นอ่ะมันมันเข้าแบบมึงไม่ได้คนเล่นบ่อยกับคนเล่น กับคนไม่ค่อยได้เล่นอ่ะมึงต้องคิดเอานะเว้ยไอ้ฟ้ามันถนัดแบบฮีโร่ไล่ฆ่าให้มันมานั่งซัดแบบไม่ได้หรอก
คือกูอะเล่นพากูอะเล่นได้แต่แต่ว่ากูกะจังหวะว่า คือตอนเนี้ยมันเล่นมิสเลยยากเว้ยกูบอก
ไปเถอะปะ
กูไม่สามารถกูไม่สามารถวิ่งไล่ได้
โหวตดิโหวต โหวตมาโหวต กดดิกดดิ
กดแล้ว